ปวกตาบครับพี่น้อง ดอกเดียวปุ๊บปั๊บไปแต่ทางนี้ครับ จุ่มหนึ่งครับ สองดอกครับ อีกสองดอกครับ สองดอกครับพี่น้อง เฮ้ยงามเลยพี่น้อง สองดอกสวยๆครับผม พี่น้องมีจักดอกอยู่นี่ เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิร์สคูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม ขอบคุณกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่สามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันนี้บ่าวคอนกับพาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาอีกครับผมหลังจากว่านบ่าวคอนกับบ่ได้มาเนาะครับเนาะ บ่าวคอนว่าสิมามาบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่น วิ่งครับว่านเลยมาบ่ได้ครับผมไปลุ้นกันมื้อนี้ครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม หมายเขาก็มาผู้จองนะครับเนาะในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ไปลุ้นน้ำบ่าวคอนเลยครับมื้อนี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนแห้งๆครับพี่น้องที่มีเห็ดยังเกิดให้บ่าวคอนเก็บบ่ครับไปครับผมครับพี่น้องบ่าวคอนขึ้นมาหอนหลังผู้หลังเขาแล้วครับผม ไปลุ้นน้ำบ่าวคอนมึงเด้อครับวันนี้ว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม เมื่อวานก็ได้เข้าป่าครับไปลุ้นน้ำมื้อนี้ครับว่าสิมีเห็ดยังเกิดบ่ครับผมไปเลยครับ
อ่าพี่น้องเขามาหอดแล้วก็มาพอแล้วครับผม เห็ดละโงกขาวไข่เพิ่นเด้อครับนี่ นี่ครับผม เห็ดละโงกขาว ผมไปอีกครับผม สองไข่แรกแห้งมันอีกไข่หนึ่งครับผม ไข่นี่ส่วนติดปุ้ย สีเหลืองครับผมสีแดงสองหลอดน้อยๆ ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง สีเหลืองครับผม นี่สีเหลือง ผมเบาคอนที่พายเบิ่งนะครับ สีเหลืองครับผม ผมไว้ ตาแล้ว โอ้ยพี่น้องบานหมดเลย โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง ไปปนโอ้ยงามแห้งงามแห้ง เป็นเงาเลยโจมมาเลยครับผม ไปเห็ดละโงกแดง บานก็เอาผมครับผมไปปน อีครับผม นี่ครับสีเหลืองสีขาวครับบานเห็ดละโงก บานแล้วครับบานแล้ว บางคันพอบาน มีสีขาว มีสีเหลือง ปวกตาบครับพี่น้อง ดอกเดียวปุ๊บป๊าดติโถขาเพิ่น ดอกเดียวนี่ปนกินโมเบิดครับ ไข่ครับผม อันนี้เห็ดละโงกขาวครับ สีขาวอมลำป๊าดพี่น้อง โอ้ บานสุดแถวเลย <laughs> งามแห่งเมืองบานทั้งนี้ เป็นเห็ดละโงกแดงครับผมอ่ะเก็บลงกันครับ จูมเพิ่นก่อน เพื่อนแน่เด้อครับเพิ่นถือฝน คืนฝนแห้งแห้ง ตกจนหอดแจ้งโคโลพี่น้อง กระทั่งสิครับบาน ถมดอกเห็ดเบิดขี้ดิน จนโหว่าดอกเห็ดเป็นดำแห้ง บางคนสิใส่ถุงเอา ไปทางคุณอีกครับบัน ยุง อีกแล้วบางคนมาใส่ถุงครับดอกบานเพิ่น ห่อบานเอาบานครับมื้อนี้ สองเฮ็ด มึงครับพี่น้องเบ้าควันที่เปิดให้เบิ่งบาน พออีกแล้ว โอ้ยกำลังงามเลยโอ้ เขาแถวเรียงกันใส่ละเลยครับพี่น้อง อุ้ย เอามาเก็บด้วยกันครับหวาน เติมไปทางนี้ครับ นึกว่าแต่สิพอที่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่าวคอนธรรมาวานนี่โอ้ย คักแห้งแล้วครับ บ่าวคอนผัดวิ่งมาบ่ได้บ้าน ไปทางพุ่นนี้ครับผม ลุยลุยลุย ฝนตกถือเปื่อนเบิด เรียบร้อยไปลุยน้ำกันอีกครับ หนึ่งหลอดแดงๆ ครับผม ทางนี้ใส่ถุงครับไปดูน้ำเบาข้อนี้ครับผมสองหลอดอีกครับ นางเอกภูจองครับผมหรือว่าเห็ดผึ่งเขาสีชมพูครับ ดอกแรกของเรา นางเอกครับผม ทองเหลืองๆขาวๆอีกดอกหนึ่งทางนี้ครับผม โอ้ยแกงนี่ ความแสบนี่โอ้ยหอมครับผม สติ๊กแดง เจออีกแล้วลิปสติก สองหลอดใหญ่ๆครับทางนี้ เป็นจุ่มอีกแล้ว ครับผมอุ้ย ทับปีครับผม งามขนาดเลยครับผม จุ่มหนึ่งครับ เต็มมือเลยครับ นางเอกครับผม ขาอ้วนใหญ่เห็ดตุปุจูมขาวอีกครับผม ทางนี้สีแดง ปาไว้ครับ อีกสองจูมป้างามขนาดเลย หลอดน้อยๆพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง ออกนี่ดงคือดอกหน่อยเท่ ผึ้งข้าวน้อย นางเอกของเราโอ้ย งามแฮงงามแฮง ตาผีครับผม สองสามดอก ไปทางพุ่นอีกครับผม ทางพุ่นอีกสองดอกนี่ทางนี้ ดอกหนึ่งฟ้าไป อีกสองดอกครับ โอ้ยมันงาม เอออีกแล้ว สองดอกครับ อีกดอกครับ ครับผมโอ้ย มีแต่ดอกงามๆครับผมมัน ไปทางพุ่นนี้ครับใจไหมครับผม ดอกหนุ่มๆเลย อีกดอกครับ อีกดอกมาติโต มันงามหลาย แกงแซ่บสุดๆครับ อีกดอกครับ นี่ดอกหนึ่ง อันนี้เข้าดงครับบันนี้ ผึ้งเข้าแคน ต่อไปเห็ดละโงกครับผม สามอย่างเลยครับอยู่ เห็ดละโงก เห็ดผึ้งสีชมพูพี่น้อง ต่อไปอีก สามอย่างอยู่ ดอกงามๆ สองดอกครับพี่น้อง อุ้ย นางเอกก็เป็นนางเอกคือเก่าครับผมสวยงาม อีกดอกหนึ่งครับผม นางเอก อีกดอกครับ โอ้ลูกน้อยเป็น ใส่ตะกร้าทำกันครับผม นางเอกของเราลุ้นน้ำกันไปอีกครับ พี่น้องมีจักดอกอยู่นี่ เฮ้ย สี่ดอกโอ้ย คักคักคัก สี่ดอกเต็มมือเลย นี่ครับผม ดอกนี้ก็สวย โอ้ยมานคักนะครับพี่น้องทำพี่อีกเด้อครับ นี่ ดอกหน่อยบ่าวควันที่ปกไว้ ดอกหนึ่งอู้หู ดอกหนึ่งจากคุณครับผม เป็นสองดอก ดอกหน่อยตรงนี้บ่าวควันปกไว้ก่อน ชมพูอีกพี่น้อง เป็นหมูเลยครับผม ทางผีอีกครับ หลุดน้ำบาวควันไปยาวๆครับเหมือนนี้ เนี่ย บาวควันเก็บแล้วก็ตัดขา ไปทางปูนอีกครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคอนตัดขาก่อน มีเฮ็ดสุภูมีเฮ็ดผึ่งเขาดงบานเอ้ยโอ้พี่น้อง คือคักขนาดบาน เอ้ยหมานคักขนาดเลย ดอกนี้บ่าวคอนที่ปกไว้ อีกดอกครับ งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถ้าคุณดีครับผม ป้าดที่ถูก เป็นสะออนแห้งงามแห้ง ดงเห็ดพึ่งข้าวสีชมพู เดี๋ยวเอาคอนเบิ่งในตะกร้าก่อน มันงามแห้งครับพี่น้อง งามงามเลยครับผม ดอกหนึ่งครับ ดู สองดอกสวยๆครับผม ดอกหนึ่งทางพูนครับพี่น้อง ไปเอากันครับ งามๆคือเก่า ครับว่าคอน เหยียบแป้นเลย อุ้ยทางพี่ครับพี่น้องจูงกัน น้องดำ น้องดำข้างห้ามครับผม พี่อีก พี่อีกครับผม บอกก่อนเก็บเพื่อตัดขา ทางพี่อีก ไปเบิ่งทางพุ่นครับผมสิมีบ่ โอ้ ทางพุ่นอีกครับผม นี่ออกนี่ เป็นจุ่มเลย ดำ ทางนี้อีกครับผม เป็นจุ่มเลย น้องดำ ผมน้องดำอีก น้องดำก็งามขนาดเลย มีแต่ขาใหญ่ๆอ้วนๆ ตุปุ น้องนี่ โอ้ย ทั้งผีอีกครับผม เป็นตาสะออนลายครับผม โอ้ โอ้ยมึงเจอพี่น้อง งามเนี่ยเดี๋ยวเบาคอนต่างกล่องก่อน โอ้ มีแต่ขาใหญ่ๆเฮ้ย ดำนี่ปุดๆเลย น้องดำอีก น้องดำอีกหนึ่งดอกฟ้า อีกดอกหนึ่งทางปีครับผม ขาใหญ่ยาวอาดลาด ดอกนี้จิ๋ว ตะกาน้ำกันครับ คูณตะกาแล้วครับผม เอาขวานหาใบใหม่มาปิดก่อนครับผมจะเก็บใส่ถุงบัดนี้ ผึ้งแดงขาลาย ผึ้งข้าวดง เห็ดละโงกหนึ่งจูม
ผม งัวหน่อยพันยางน้ำกลนเบาคอนเพิ่นว่าแต่เบาคอนถือถุงเกลือบ่เพิ่นว่า มา อ่ะพันยางน้ำกลนเลยครับผม โอ้ มีแต่ตัวเป็นตาหักครับผมไป ลองหาเห็ดนำกันครับผม
ผึ้งสีชมพู อีกดอกหนึ่งทางนี้ครับผม กำลังงามๆเป็นตาหักเลย ทางปุ่นอีกครับผม ดอกใหญ่ๆ ผึ้งข้าวดง ดอกก็ยังงามอยู่ครับพี่น้องโอ้ ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่แต่ว่าห่างแล้วครับ ดอกหนึ่งครับผมขาอ้วนขนาดเลย โอ้ยพี่น้องพูด สงสัยสิเกิดใหม่บ้านี่พูด โอ้ยโอ้ โหดอกหนึ่ง โอ้เก็บกันครับดอกนี้ก่อนโอ้ย งามแห้งงามแห้ง บ่าวคอนว่าเกิดไม่แน่แบบนี้ บ่าวคอนเก็บ เดี๋ยวตัดขาทีเดียวครับผม อ้าที่ถูก ขาเพิ่น โอ้ เก็บแล้วค่อยตัดขาครับผม อุ้ย เต็มมือเลย ดอกนึง <laughs> พี่น้องเต็มมือเบาคอนเลย เบาคอนตัดขาก่อน จูมใหญ่ๆ
ครับผมวันนี้บ่าวคอนกับสิพาพี่พาน้องไว้กับบ้านละครับ มาเบิ่งผลงานนำกันเลยครับบัดนี้มาบ่าวคอนสิโศกสิมานไปเลยครับผม เบิ่งผลงานครับมาปีนภูปีนเขาผู้เดียวครับมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องความมันความอลังการมื้อนี้ เห็ดผึ้งข้าวสีชมพูหรือว่านางเอกผู้จองครับพี่น้อง มีแต่งามๆเลยครับผมโอ้ย คักขนาดครับผมปูนตะกร้าจำบ่ำเลยถึงล่างที่เป็นเห็ดละโงกเห็ดเพิงดำครับผม ครับ เหลือตาเฮาอีกครับผม อันนี้สิเป็นเห็ดเพิงเขา เห็ดละโงกครับผม ผึ้งข้าวดงอันนี้เห็ดละโงกบานครับผม ความมันเฮามื้อนี้ได้ใส่สองถุงครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดอลังการอีหลีครับผมหมานสุดๆครับมื้อนี้ บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมที่เขามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนก็ขอฝากวีครับคลิปนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุสุขคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับพอบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับคลิปหน้ารู้ไหมครับว่าบ่าวคอนไปใช้ครับคลิปนี้ขอยุบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สุดยอดครับ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยครับวันนี้